ไม่บอกอายุไม่บอกโรงเรียนไม่บอกกูหวง
อืม อ่ะวันนี้มีอะไร
มายากลครับ
มายากล
ครับ
ใครจะเล่น
ผม
พี่ปอครับ
อ่ะมายากลคือ
เห็นไหมครับ
อะไรเอ่ย
มีแค่อันเดียวครับ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรวะ
คืออะไรเป็น
ฟองน้ำครับ
ฟองน้ำ
โฟมเป็นฟองน้ำ
ฟองน้ำ
ฟองน้ำ
คล้ายๆอะไร
ก็ได้เป็ด
เป็ดครับ
หรือนกวะ
คล้ายๆเป็ดนะเป็ดหรือนกอะไรสักอย่างอะนะ
มีปากด้วย
หลังจากนั้นโป๊ะพี่ป้อ
ฮะ
หลังจากนั้นไงต่อ
คุณว่าจะเพิ่มหรือลดครับ
จะเพิ่มหรือจะลดปอปอว่าจะเพิ่มหรือจะลด
ก็น่าจะเท่าเดิมนะครับ
น่าจะเท่าเดิมนะมันจะไปเพิ่มจะไปลดได้ไงฟองน้ำมันแค่เนี้ย
เดี๋ยวดู
ใช
นะ
่
หลังจากนั้น นี่
แบมือ
แม่มือใส่มือป้าป๋อกำ
กำ
ป๋อกำป๋อเป่า
เป่า
หวัง
วู้
เอ้า
ยสาม
มาได้ไงสามอันอ่ะโอ้โห มาได้ไงอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะ
อันน่ะ
มันน่าทึ่งมากมันมาได้ไงอ่ะพี่ป๋อ
มันหิวจริงเหรอ
<laughs>
มันมาจาก มันเดินทางมาด้วย time machine
เฮ้ยเนี่ยเป็ดชัด
มันเดินทางมาจาก time machine ที่
ๆ
อ่าฮะ
ศตวรรษที่22หรือเปล่า
อ่า อ่าฮะแล้วลูก
เนี่ย
ด้วยเพราะว่า
เป็ดชัดๆมีตาด้วย
โอ้ยโอ้ย
โดเรมอนแม่งช่วย
เออเอออ่าแล้วไงต่อลูก
เนี่ยดูสิมันเป็ดมีลูกตาด้วย
ฮัลโหล
มีลูกตาด้วยมีลูกปากตากปากด้วยอืม
มีปากด้วย
มันคืออะไร มันคือสัตว์